สวัสดีครับ FIFA Mobile เซิร์ฟเกาหลีนะครับผมก็มาดูอีเวนต์ตัวนี้ครับเป็นอีเวนต์ของซอนฮึนมินนะครับอีเวนต์คูปองความสำเร็จ ของการยิง 100 ประตูนะครับของซอนฮึนมินนะครับเป็นครั้งแรกของเอเชียนะครับตัวนี้ก็จะแจกตัวผู้เล่นซอนฮึนมินนะครับก็คือเราไปดูวิธีการรับนะครับของ ตัวผู้เล่นซอนฮึนมินนะครับตรงนี้ก็ ตรงนี้นะครับจะเป็นรูปหน้าจอนะครับของ ก็คือทำการปิดได้เลยครับคือจะเข้าวิธีที่ง่ายที่สุดนะครับอันนี้แล้วก็ไปที่เมนูที่2ซ้ายมือนะครับคลิกไปเลยครับผม อันนี้รอสักครู่นะครับ ก็มาสู่หมวดของอีเวนต์นะครับเราก็เลื่อนลงมาเมนูซ้ายสุดนะครับเลื่อนลงมา ก็เลื่อนลงมาให้สุดนะครับแล้วก็นับจากล่างขึ้นบนนะครับเป็นเมนูที่3นะครับล่างขึ้นบนนะครับเมนูที่3นะครับคลิกเข้าไปครับผม ตรงนี้นะครับก็จะเป็นหมวด การลงทะเบียนคูปองนะครับในของเดือนเมษายนทั้งเดือนเลยนะครับก็จะสิ้นสุดการลงทะเบียนวันที่30เมษายนนะครับผม ก็กิจกรรมนะครับก็ ถ้าสำหรับซอนฮิมินนะครับก็จะอยู่ตัวด้านล่างสุดเลยครับเลื่อนลงมาด้านล่างสุดนะครับก็จะเป็นตัวที่แอดรับไปนะครับเป็นเงาสีดำนะครับคือแอดรับไปเรียบร้อยนะครับเป็นการทำประตูนะครับได้รองเท้าทองคำนะครับก็คือ100ประตูนะครับของซอนฮึงมินนะครับเป็นครั้งแรกนะครับของชาวเอเชียนะครับผมตัวนี้ก็จะรับ ตัวผู้เล่นนะครับ OVR 114นะครับซอนฮึงมิน LW นะครับผมตรงนี้ก็สามารถกดรับได้เลยนะครับด้านขวามือนะครับส่วนกิจกรรมอื่นๆนะครับก็ไล่ขึ้นมาทั้งบนนะครับ ก็สามารถ ก็กดรับได้เลยนะครับตรงนี้ก็จะมีให้กดเช่นกันเราก็กดรับไปครับผม แล้วกดมาตัวบนสุดนะครับทำการ refresh นะครับตรงนี้ก็จะหายไปแล้วครับแล้วก็กดรับตัวต่อมาครับ กดรับได้เลยครับ อันนี้จะเป็นคูปองทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็กดมาจุดด้านบนสุดครับ ทำการไล่รับไปเรื่อยนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายครับกดรับให้หมดครับผม คลิกไปเลยครับผมแล้วก็มากดรับคูปองด้านบนครับ ตรงนี้ครับก็จะเป็นการรับคูปองทั้งหมดเลยนะครับของเดือนนี้นะครับแล้วก็ทำการปิดเลยครับ ตรงนี้นะครับก็จะรอ message มานะครับอย่างที่โชว์ด้านบนนะครับ message เข้ามาแล้วครับทำการดูครับคลิกได้เลยครับอันนี้จะเป็น คลิกเป็นของรางวัลทั้งหมดนะครับเราคลิกรับได้เลยครับผม ของรางวัลทั้งหมดมาแล้วนะครับ ก็เนี่ยครับ ของรางวัลตัวผู้เล่นนะครับเข้ามาแล้วครับอันนี้จะเป็นทีมชาติเกาหลีครับเป็นโกนะครับ ที่ได้มานะครับอันนี้จะเป็นโกนะครับ112นะครับ เป็น นะครับรับทั้งหมดนะครับก็จะมีโทเค็น เงินด้วยนะครับ FIFA Mobile ครับแล้วก็ของรางวัลตัวผู้เล่นนะครับตามนี้เลยครับผม ก็กดรับให้หมดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอันเสร็จนะครับสำหรับการ รับคูปองทั้งหมดเลยนะครับผม ก็ยังไงก็ขอให้สนุกนะครับ พี่ๆเพื่อนๆนะครับก็ขอบคุณครับที่ติดตามกันจนจบนะครับผมก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามกันด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจกันครับแล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ